น้ำอ้อยน้ำอ้อยเปิดไมค์คุยกับพี่หน่อยน้ำอ้อยได้ยินปะ
โดยได้ยินอยู่
เฮ้ยน้ำอ้อยน้ำอ้อยอยู่แถวไหนครับ
อยู่ อันอยู่ปากเซ
อะไรนะที่ไหนนะ
อยู่ปากเซ
เฮ้ยปากเซ เอาว่าสาวปากเซ แล้วเมื่อไหร่จะเซมาหาพี่เนี่ยเฮ้ยเอาว่ะ วันนี้ผมอยู่กับน้ำอ้อย น้ำอ้อยจากคุกกี้เกมมิ่งอีกแล้วนะครับน้ำอ้อยนะครับอยู่กับน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อยเนี่ยบอกเลยนะครับเขาน้ำอ้อยแถวบ้านพี่ไม่ค่อยหวานละน้ำอ้อยและน้ำอ้อยหวานไหม เอาเงียบเลย
แม่ แต่บ่อยบูด
น้ำอ้อยบูดน้ำอ้อยบูด เอ้านะครับน้ำอ้อยนะครับไปเปิดวาร์ปแล้วเราก็ไปลุยกันแม่ สวัสดีครับไปลุย เน่ สวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำอ้อยน้ำอ้อยโสดปะ แม่พอน้ำอ้อยมาแล้วมันมีคนบางคนแล้วล่ะมันเข้ามาฟังใน Discord ด้วยแหละ มันร้ายจริงมันร้ายจริงๆเฮ้ยน้ำอ้อยเล่น mage เว้ยเฮ้ยน้ำอ้อยเล่น mage เว้ย <coughs> มานี่ เดี๋ยวพี่จะรวบให้หนูเองน้ำอ้อย <coughs> เดี๋ยวพี่จะรวบให้หนูเอง พี่สัญญา ที่พี่ทำตรงนี้พี่ทำเพื่อทุกคน ฮัลโหล test เอาน้ำอ้อยลองพูดดิได้ยินไหม
เออได้ยินหรอบ่
ได้ยินแล้วเว้ย วันนี้สนุกแน่ๆบอกเลย ภาษาแบกด้วยนะภาษาแบกพี่ด้วย
โดย
โดยว่าสั้นโดยเอามาโดย โดยนี่โดน โดยนี่โดยใจหรือเปล่านะครับโดยแล้วโดนใจหรือเปล่า โอ้ได้ยินภาษาลาวแบบนี้นะฟังได้ทั้งวัน
ว่าค่ะ
พูดได้ฟังเนี่ยพี่ฟังได้ทุกวันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวตึงอีกหนึ่งคนนะครับจาก Cookie Gaming เฮ้ยคนที่อยู่ Cookie Gaming หน้าตาดีทุกคนเลยนะ
โดยมาแล้ว
เอาวะเอาวะแม่หนุ่มๆก็อยากจะถามอะไรก็พิมพ์กันเข้ามานะครับ น้ำอ้อยนี่ อายุเท่าไหร่ครับ
เคยแล้ว
อ๋อ21ใช่ไหม
แล้ว 21 ปีแล้ว
อ๋อโอ้โหอายุเท่ากันเลยอ่ะอย่างนี้ก็เรียกว่า อย่างนี้ก็เรียกว่าเรากับเธอได้สิ <laughs> ย่ออายุก็มากู <laughs> เอาเรื่อง อ่ะ น้ำอ้อยเขาถามเลยแล้วกัน อีกครั้งหนึ่ง
โดย
น้ำอ้อยมีแฟนยังคะ
ຍັງບໍ່ມີເທື່ອ.
เฮ้ยยังบ่มีด้วยวายแต่กูกำลังจะตาย <laughs> ยังบ่มีนะหนุ่มๆนะ ยังบ่มีนะครับ ได้ยินเสียงนี้แล้วก็ <laughs> แบบนี้ดตมชอบแบบเนี้ยดตมชอบเพราะว่าทางโป่งน้ำอ้อยอยู่หลังพี่ไว้ พี่จะเป็นช้างเท้าหน้าให้กับหนูเอง โอ้ยเดี๋ยวเอาม่อนมาว่ะน้ำอ้อยเอาม่อนมาช่วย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 เดี๋ยวพี่ตายเอง เนี่ยเพื่อผู้สาวนะเพื่อผู้สาวนะโอ้แค่ตายก็ยอมคิดดูแล้วกันน้ำอ้อยไม่คิดว่าจะไม่คิดอะไรบ้างเหรอ
คิดหยัง
คิดถึงพี่บ้างก็ได้นะ
อืม
<laughs> ปกตินี่เล่นทุกวันเปล่า
โดย
โดยโอ้โห อย่าพูดโดยได้ไหมอ่ะ
อืม
พูดโดยแล้ว
ฮะ
ถ้าพูดโดยแล้วพี่หวั่นไหวอ่ะอย่าพูดโดยได้ปะแพ้ผู้สาวพูดคำว่าโดยอ่ะ ตอนนี้โดยใจไปหมดแล้วเนี่ยมานี่อุ้ยบังอาจใช่ไหมโหมันไม่ตายว่ะเฮ้ยมันฆ่าน้ำอ้อยโอ้ยไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ใส่ไม่ดีปกติเนี่ยกดเกมเวลาเล่นเกมเนี่ยไปคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนไปเล่นด้วย
มีหมู่ຫຼິ້นแล้วก็ ซ้อมทีมแหน่
อ๋อซ้อมทีมนะครับซ้อมทีม
อืม
แต่ถ้าวันไหนไม่มีใครกดด้วยก็ นะครับโทรหาพี่ได้นะ08เดี๋ยวเกม DrMarkz เกม DrMarkz ปกติเนี่ย เล่นตำแหน่งอะไรครับ
ຫຼິ້ນ off.
อ๋อเล่น off นะครับแต่อย่าเล่นกับความรู้สึกนะ ถ้าเล่น off แล้วอะอย่าเล่นกับความรู้สึกเด้อมันเจ็บ <laughs>
ส่วนหลายเล่นนักสู้ ถ้าตำแหน่งที่
อะไร เอาเมินเลยเมินมุกกูแล้ว
<laughs>
<laughs> โอเคปกติน้องเล่น off นะครับแล้วก็เล่นนักสู้นะครับอ๋อเล่นนักสู้ใช่ไหม
แต่ว่าส่วนหลายบ่เล่นใจคนนะคะ
เฮ้ย เอาว่า <laughs> จะถ่ายก็ถ่ายไม่โดนโอ้ยใจสั่นไปหมดแล้วนะครับ นี่ไงนอกจากกาแฟก็คือหนูนี่แหละที่ทำพี่ให้ใจสั่น เข้าใจไหม โอเคค่ะ
โอเค
<laughs> โอ้ยดูนกดิ นกยังสวยเลยอ่ะสวยเหมือนกับคนเล่นเลยอ่ะ
โดยแม่นแล้ว
อุ้ยโดยแมนแล้วอุ้ยแพ้สำเนียงพื้นบ้านแบบนี้จังเลยคนดู ทำยังไงดีมียาแก้แพ้ตัวไหนบ้างเนี่ยฮะ แอบด้วย แอบด้วยได้ไหม
ມີແຕ່ DrMarkz ແລ້ວຊິມາເປັนยาแก้แพ้ໃຫ້ ອຸ້ຍ
อุ้ยอุ้ยอยากให้ DrMarkz มาเป็นยาแก้แพ้ให้ก็จัดเลยฆ่ามัน โอ้ย ฟังแล้วของขึ้น ฆ่ามัน <laughs> เย้ นี่ไง บอกแล้วอย่าให้เอาจริง <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ผู้สาว สปป. ลาว เจ้าช่างอ่อนโยนเยี่ยงนี้ แม่นาง สอนพี่หน่อยได้ไหม
ສອນຄຳວ່າຮັກໄດ້ຢູ່.
อุ้ย สอนคำว่าฮักได้บ่ <laughs> โอ้ย โอ้ย เรานี่ก็เกรี้ยวกราดไม่เบาแล้วเนี่ย เราเนี่ย ฮะ แล้วกูว้าวทำไมเนี่ย โอ้ย เขิน <laughs> กูจะว้าวกลับบ้านทำไม เกมนี้เราต้องชนะไหม เฮ้ย แม่งว้าวว่ะ ไอ้พวกนี้แม่งแก๊งวิบวับ <laughs> ได้ วิบวับใช่ไหม รอ รอเลย เดี๋ยวจัดให้ ไอ้พวกแก๊งวิบวับ <laughs> แล้วมันก็จะชึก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  ใช่ไหม นี่วิบวับ วิบวับเหรอ วิบวับ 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 จัดการมัน วิบวับ วิบวับไหม วิบวับไหมมึง วิบวับไปไหน มึงไปไหน มึงวิบวับไหม วิบวับ นี่ไง ดีมาก สุดยอด สุดยอดกล้วยทอด 7 ถุง นี่ครับ ดูครับ คอมโบไทเกียวกับฟาซ่านะครับ บอกเลย โคตรโหด นี่เราเกิดมาคู่กันเลยนะเนี่ย น้ำอ้อย พี่รวบเราอัลติ โอ้โห พรหมลิขิตจัดๆ <laughs> เออ นี่ถ่ายคลิปออกไปไง การถ่ายคลิปพี่ก็เท่แล้ว
ແຕ່ວ່າຢ່າໄຖເວົ້າອອກຈາກໃຈເດີ້.
อุ้ย อย่าไถข้อยออกจากใจด้วย โอ้โห คิมิโนโตะอีกแล้วกูวันนี้ วันไหนไปลาวเนี่ย พาพี่ไปเที่ยวด้วยนะ พี่อยากไปปากเซเหลือเกิน
ໂດຍ.
เออ ปากเซ ปากเซนี่มีที่เที่ยวเยอะไหม
ກໍຫຼາຍ ເພາະວ່າມີຕາດ. ວ່າຈັ່ງໃດວະ?
ก็คือมีที่เที่ยวหลายที่นั่นแหละ ถ้าอยากไป แล้วถ้าพี่ไปแล้วพี่จะเจอหนูไหม
ຕ້ອງເຫັນລະເນາະ ເພາະວ່າແມ່ເຖົ້າຖາມຫາລູກເຂີຍ.
เฮ้ย แม่ถามหาลูกเขยด้วย <laughs> น้ำอ้อยครับ ถ้าเกิดว่าพี่จะจีบหนูเนี่ย พี่ต้องทำไงบ้างครับ
ຕ້ອງເຮັດຫຍັງ?
อ๋อ บ่ต้องทำเฮ็ดหยัง บ่ต้องทำเฮ็ดหยังเลย อ๋อ โอ้ย ดีจังเลยเนาะ โอ้ย เอาวะ พี่กำลังทำเพื่อทุกคนอยู่นะครับ ทุกคนออกไป นี่คือกับดัก เดี๋ยวพี่รับมือไว้เอง โอ้ย ตายแล้ว พี่ไม่อยากอยู่ข้างหน้าเลยอะ พี่อยากอยู่ข้างๆ น้ำอ้อยได้ไหม โอเค ล่าสุดน้ำอ้อยกูไม่อยู่แล้ว
ໂດຍ ຟັງຢູ່.
อ๋อ หนูก็ตอบพี่หน่อยสิ พี่ไม่อยากคุยคนเดียวนะ เนาะ อันนี้น้องไม่ได้เขินนะครับ น้องกลัว นี่ไงบอกเลยว่า ตัวท็อปของ ปากเซเนี่ยก็น้ำอ้อยแหละนะครับบอกเลย ไปปากเซเนี่ย บอกเลยว่าถามว่ารู้จักน้ำอ้อยมันคือรู้จักแน่นอนเพราะว่าเขาตัวท็อปของปากเซนะครับนี่ เอาเรื่องอุ้ยชอบด้วยชอบด้วย
โมแม่นละ
<laughs> คนอะไรนะครับน่าฮักขนาดนี้โอ้น้ำอ้อยรู้เปล่าน้ำอ้อยน่ารักมากเลยรู้ป่ะ
นะ
น้ำอ้อยรู้ป่ะน้ำอ้อย
ก็ต้องฮู้แล้วเนาะ
อีก็ต้องฮู้แล้วเนาะก็ต้องฮู้แล้วเนาะต้องฮู้แล้วเนาะ <laughs> มึงจะวาร์ปทำไมฮะกูถามมึงหน่อยมึงจะวาร์ปทำไมมึงว่างกันได้หรือไง <laughs> แตกไปซะมึง <laughs> เฮ้ยแล้วเว้ยภาษาโหดเว้ยเกมเนี้ยหนูเป็นคนที่ชื่อน้ำอ้อยที่พี่รู้จักแล้วน่ารักที่สุดเลยรู้ปะ
โดยขอบใจเด้อ
เอาเรื่อง ว่างๆก็นะครับ ถ้าไม่มีใครเล่นเกมด้วยก็นะครับ DM มานะครับพี่พร้อมออน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย นี่ไงสตันดูขนาดหยุดเรายังหยุดกันทั้งคู่เลยอะไรกูวะ <laughs> พร้อมยังพร้อมหรือยังขอดูดหน่อยเอ้ยไม่ใช่ขอรวบหน่อย <laughs> นี่กูบอกเลยไม่ยอมแพ้ง่ายๆน้ำอ้อยเราต้องชนะเกมนี้
โดยมานะ
อันนี้
เราจะเป็นตัวรัก
อ๋อ
รักคิวก็จะ
<laughs> อันนี้น้ำอ้อยนี่อยู่บ้านปะ โอเค
โดยอยู่เฮือน โดยอยู่
อ๋ออยู่บ้านใช่ไหม มาอยู่บ้านอยู่บ้านเสร็จแล้วก็มาอยู่ในใจพี่ด้วยนะ อุ้ยน้ำอ้อยทำไมเงียบอย่างนั้นล่ะ มันเหมือนความว่างเปล่าเลยอะ <laughs>
อ๋อแต่ต้นไม้บนติดโควิดเตี้ย
อ๋อโกติโควิดอุ้ยโอ้โหเฮ้ยมาแล้ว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 จัดการเฮ้ยเก็บได้เนี่ยเก็บได้เนี่ยเนี่ยนี่สตันแล้วยังไงอ้าวไม่ได้ใครเลย เฮ้ยมันไปหาน้ำอ้อยว่ะโอ้ยจะช่วยทันไหมเนี่ยน้ำอ้อยพี่กำลังไปช่วย โอ้ยเอามอนมันมาว่ะฉางแม่งจะเคลียร์บ้านไอ้พวกนี้มันเริ่มเอาบ้านแล้วมันสู้ไม่ได้มันเริ่มเอาบ้านเว้ยมันสู้ไม่ได้มันเริ่มเอาบ้านแล้ว นี่ไงถ่ายมันเข้ามา ไอ้เกียวมันเอาเรื่องว่ะเกมนี้ว่ะไอ้เกียวมันเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย เข้ามาเข้ามาเข้ามาเฮ้ยคลิปเข้าเฮ้ยคลิปเข้าอย่าให้คลิปเข้าอย่าให้คลิปเข้า โอ้ยแพ้ แต่ก็ชนะใจน้ำอ้อยนะคะ <laughs>